ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้ก็มาพบกับผม คนเดินป่าอีกเช่นเคยครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กันที่ จุดชมวิว อ่างเก็บน้ำเขางวงช้าง ที่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองเนี่ยครับ พามาชมภาพบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดิน ยามค่ำคืนยามตอนเย็นและยามค่ำคืนกับวิวสวยๆอันน่ามาพักผ่อนมาเที่ยวกันครับ จะเก็บภาพตั้งแต่ตอนเย็น มาฝากกันเลยตอนพระอาทิตย์ ตกครับ ตอนนี้ก็เวลา สิบแปดสามแปดก็หกโมงครึ่ง หกโมงสามสิบแปดครับ ที่ผมมา ถ่าย เปิดคลิปที่หลังเนี่ยครับ ว่าช่วงนั้นผมก็ไม่ได้ถ่าย นะเดี๋ยวไปชมวิวกันช่วงนี้กันครับ หกโมงครึ่ง ไปชมกันครับ นี่ครับสภาพ บรรยากาศตอนนี้ พระอาทิตย์ได้ตกไปสักพักหนึ่งแล้วก็ แสงก็ยังสว่างอยู่ครับ พื้นเมฆข้างบน สะท้อนขึ้นมา จึงจะสวยมากครับ ช่วงเย็นๆแบบนี้ อากาศเย็นสบายครับไม่ร้อน นี่ครับ ไฟที่สว่างนั่นก็คือ เป็น จุดชมวิวเอ้ยไม่ใช่ <laughs> เป็นเทศบาลตำบลชากบกกำลังมีงาน บุญข้าวใหม่เดือนสามเผาข้าวหลามชากบกฮะ ในงานคืนแรก ก็อีกสักพักเดี๋ยวผมก็จะต้องลงไปที่นั่นเหมือนกันครับเพราะว่ามีนัดกับน้องไว้ ตอนนี้ผมก็มาถ่าย วิวข้างบนให้ดูก่อนครับ มานั่งพักผ่อน ครับสำหรับช่วงนี้ก็ฟ้าได้เริ่มมืดลงเรื่อยๆ ก็จะเห็นวิวไฟแสงสีข้างล่าง ซึ่งมีความสวยงามมากครับ นะ เห็นไปไกลเลยจากตัวเมืองระยอง ตรงนู้นก็จะเป็น ไอ อาร์ พี ซี ตัวเมืองระยอง ไปมาบตาพุด ไปสัตหีบทางนู้นก็จะมีแสงไฟไปตลอดเลย จะเห็นได้ไกลมากครับ เนี่ยบรรยากาศ ครับสำหรับเอ่อ เอ่อที่นี่ ก็เป็นจุดชมวิว ที่สวยงามอีกแห่งหนึ่งครับของ ตำบลชักบกอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง ที่น่ามาตั้งแคมป์ พักผ่อนผูกเปล อะไรพวกนี้ครับ แคมปิ้งย่าง ค้างคืนกันได้สบายเลยครับตรงนี้ แต่ สถานที่ จะกางเต็นท์อะมันยังน้อยอยู่ครับกางได้ไม่กี่หลัง แต่เป็นผูกเปลมันก็ยังผูกได้อยู่เพราะตรงสถานที่ตรงนี้มันน้อย ยังเป็นสถานที่ปิดอยู่ครับแต่ว่ามันก็มาได้ ไม่ได้เปิดให้ เป็นธุรกิจอะไรนะครับมันเป็นที่หลวงบนเขา ซึ่งใครก็มาพักผ่อนได้ตรงนี้ ไม่มีปัญหาครับนี่ฮะไฟแสงสีสวยมากครับ สถานที่พักผ่อน ตั้งแคมป์ชมวิวไม่ต้องไปไกลนะครับในเขตตัวเมืองระยองหรือว่ามาบตาพุด บ้านฉางอะไรก็ขึ้นมาพักตรงนี้ได้ จะมีสถานที่รองรับจุดนู้นอีกจุดหนึ่งครับตรงนู้นจะมีขนำอยู่ ครับมาใหม่ครับเมื่อกี้มีปัญหา ก็สำหรับใครที่อยากจะมาพักผ่อนอะไรก็ขึ้นมาได้ครับไม่มีปัญหา พักผ่อนผูกเปลตั้ง กางเต็นท์ นอนพักผ่อนกันได้สบายหรือว่าจะมาแล้วกลับ มาเที่ยวสักพักกลับมันก็ได้ครับตรงนี้ ชมไฟแสงสีสวยงามดี วิวอากาศเย็นครับช่วงนี้ นี่ครับ ไฟงานเทศบาลตำบลชากบก นั่นนะจุดนั้นกำลังสวยเลยครับกำลังมีงานอยู่ ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ ขอจบไว้เพียงแค่นี้ฮะมาแนะนำ สถานที่ ตั้งแคมป์ ให้ท่านได้ชมกันครับ วิววิวไฟสวย ขอบคุณมากครับ ที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจ การทำคลิปกันต่อไปด้วยครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ